สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลไทยวาไรตี้นะครับวันนี้มากันเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้เวลาน้อยหน่อยเพราะว่าเราก็จะมาก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนะครับรอบรองชนะเลิศจะเริ่มต้นขึ้นนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังกันแล้วก็แจ้งถึงรายชื่อของผู้เล่นทั้งสี่ทีมนะครับในสองคู่แข่งขันที่จะลงสนามในค่ำวันนี้เตะกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับทั้งสองคู่พร้อมกันเลยครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สิบเอ็ด คนแรกของทั้งสี่ทีมที่สองสนามนะครับ ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องลุ้นอย่างแรกก่อนก็คือลุ้นสายฝน
ครับ
กับพายุก่อน
ซึ่งเช็คล่าสุดเนี่ยที่สนามบุญญจินดาซึ่งก็จะเป็นสังเวียนแข้งระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ ครับ
กับบางกอกกลาสซึ่งก็เป็นเป็นสนามกลางกันนะครับไม่มีฝนตกเพราะว่าเรากังวลว่าถ้าหากว่ามีฝนตกเนี่ยทั้งที่บุญญจินดาและก็ที่สนามสุพัชราไสยซึ่งก็จะเป็นสนามแข่งขันของนครราชสีมากับเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยทั้งสองสนามเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำฝน
ครับ ครับ เป็นอย่างมาก
เป็นอย่างมากทั้งสองสนามเลยนะฮะ
<laughs> ใช่เป็นอย่างมากใช่ครับ ถ้าใครที่ติดตามดูเกมไทยเจอกับจอร์แดนใน สิบเก้า ปี ก็เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
ล่าสุดเกมเทโรกับแบงค์กับแอร์ฟอร์สก็มีปัญหากันไปแล้วนะครับ
ใช่
สองประตูต่อสาม
ใช่
มีปัญหามีหลังเกมมาพอสมควร ตอนนี้เนี่ย รายชื่อออกแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมไล่เรียงโคราชกันนิดนึง โคราชกับเชียงรายที่สนามสุพัชราไสยนะครับ
ครับ
โคราชเนี่ยแปลกใจมิลอสโจสิตนิดหนึ่งที่ drop แซมมวลปอคันนิงแฮมนะ
โอ้นะฮะแซมมวลช่วงหลังช่วยเซฟประตูให้กับโคราชเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ ใช้ทศพรศรีเรืองลงสนาม ผมมองว่าแซมมวลเนี่ยถ้าวัดกันตามฝีมือเนี่ยมีโอกาสติดทีมชาติด้วยนะ
ใช่ใช่ไม่นับอายุ
ครับ
ไม่นับ ผลงานในอดีตอะไรเงี้ยนะฮะเอาล่าสุดเลยจริงๆแล้วก็ที่เซฟจริงๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับ อาเฉลิมพงษ์เกิดแก้วลงสนามนะครับ เอกนัทคงเกตนะครับ อันโตนิโอพีน่า ลีวอนแจนะครับนฤพลอารมณ์สวะ เดชาสร้างดี อายับหยาคูนาถนะครับประลองสาวันดีกฤษดาเหมวิอาเหมวิพัฒน์แล้วก็เรนโดอาซุนเซา
ครับ
ก็ชุดใหญ่ของพวกเขานะ
ก็ถือว่าชุดใหญ่ฮะ
ใช่ครับ ขณะที่เชียงรายนะครับเชียงรายเนี่ย ชัดชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูลงมาแทนสรานนท์อนุอินเกมล่าสุดที่เซฟกับบางกอกกลาสใครจำได้โอ้โหแขนแทบหักนะไม่ได้ลงเจ็ดเดือน
วันนี้ไปชายชายกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ธนศักดิ์ศรีใสนะครับยืนเซนเตอร์ปิยพลผานิชกุลนะครับวิกเตอร์คาโดโซลงสนามนี่ก็เซนเตอร์ฮาฟนะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล อาลียองแลนะครับ อา โรซิมาอาอาอามาซิโอนี่กองหน้าของเขานะครับศิวกรเตียตระกูลชัยวัฒน์บูราณสุริยาสิงห์มุ้ยแล้วก็
ครับ
ชินพัฒน์ลีออกนะครับอัครวินนั่งสำรองสลาวนนั่งสำรองอีกหนึ่งคนที่นั่งสำรองแล้วก็ฮอตมากตอนนี้อาทิตย์ดาวสว่าง
ฮอตในฟอร์การเล่น
<laughs> ฮอตนอกสนาม
ฮอตนอกสนามนะฮะอ่ะ
<laughs> ครับ
เกมคู่นี้นะครับก็อย่างที่เรียนว่านครราชสีมาถึงเวลานี้ในฟุตบอลไทยลีกพวกเขาสถานการณ์ไม่ได้ย่ำแย่นักนะครับไม่อยู่ในโซนตกชั้นแล้วแล้วน่าจะรอดถ้าไม่มีอะไรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะต้องพักตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนัดนี้ก็ต้องใส่เต็มๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยการเข้าชิงหรือว่าการได้แชมป์โตโยต้าลีกครับก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับสโมสรนะครับเป็น
ครับ
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่นครราชสีมายังไม่เคยทำได้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นแต่ว่าถ้าเทียบกันเรื่องตัวผู้เล่นตัวต่อตัวผลงานต่างๆนานาก็ต้องบอกว่าเป็นรองเชียงรายยูไนเต็ดโดยเฉพาะการมาเล่นในสนามกลางแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เชียงรายยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะเป็นต่อโดยเฉพาะยิ่ง เกมรุกนะครับแล้วก็แดนกลางที่ พิธิวัฒน์เองก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่เกมรุกตัวต่างชาติเนี่ยดูเหนือกว่านครราชสีมาอย่างชัดเจนนะครับผมมองว่าเกมนี้เชียงรายมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่าโคราชจะชนะครับ
ใช่ครับแต่ว่า จุดเปลี่ยนจุดหลายๆจุดนะครับแต่ว่าจุดใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นที่สายฝน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเล่นกันด้วยสภาพสนามที่สมบูรณ์ แปด เก้า สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็โอกาสที่ ทีมอย่างเชียงรายจากภาคเหนือจะเอาชนะได้ สูงกว่านะครับ
ครับอ่ะอีกคู่นึงนะครับที่สนามบุญญจินดาไปดูรายชื่อกันหน่อยฮะ
ครับ ใช่ครับที่บุญญจินดานะครับบุรีรัมย์พบกับบางกอกกลาสนะครับบางกอกกลาสยังมีคิวที่จะหนีตายอยู่กับ
ใช่
แอร์ฟอร์สสัปดาห์นี้นะครับขณะที่บุรีรัมย์รอฉลองแชมป์กับเทโรที่บ้านของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับขณะที่ บี จี นี่ไปเยือนนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับพรรษาหิมวิบูลย์ตูเนสศศลักษณ์ไหประโคนจักรพันธ์แก้วพรหมกรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับชิติพัฒน์แทนกลางออสวันโดสุภชาติ สุภโชคสารชาติรัตนากรใหม่คามิและก็เดียโก้หลุยส์ซันโตนี่เป็นชุดเดียวกับที่เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองมา
ครับ
นะครับขณะที่บางกอกกลาสนี่ก็สลับกันนิดนึงนะครับเฉลิมศักดิ์อักขีลงเซนเตอร์นะครับธนบูลเกษารัตน์อาเรียวนะครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์สุรชาติสารีพิมพ์สราวุธมาสุขจักกฤษลาภตระกูลนะครับ ดาเนียลโรดริเกสนะครับสารัตน์ปลองปลองสุวรรณนะครับ ผู้รักษาประตูนี่เอากรพัฒนารีจันทร์นะครับอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดลง
โอ้ เหรอ
อืมแล้วก็
อ่าฮะ
ปิยชนกดาลิศเซนเตอร์ฮาฟซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงด้วย
ครับ
น่าสนใจ
บุรีรัมย์แม้ว่าจะใช้ผู้เล่นชุดนี้เกือบทุกเกมนะฮะแต่พวกเขาก็เล่นแบบว่ารอเล่นบอลถ้วยไปด้วย
ครับ ครับ
คือชนะลูกหนึ่งนำลูกหนึ่งก็ปิดเกมละตัวผู้เล่นแม้จะเล่นค่อนข้างถี่แต่ไม่ค่อยช้ำนะครับสำหรับบุรีรัมย์ขณะเดียวกันบางกอกกล๊าสใช้ตัวหลักชุดนี้แหละครับตั้งแต่ไทยลีกก็ต้องหนีตายนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ฟุตบอลถ้วยวันนี้ก็ต้องเอานะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเกียรติประวัติถ้วยเดียวที่เหลืออยู่นะครับเพราะว่าในไทยลีกไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
บางกอกกล๊าสเองสภาพร่างกายความสดของผู้เล่นค่อนข้างจะเป็นรองบุรีรัมย์อยู่พอสมควรนะครับในแง่ของการบริหารจัดการผู้เล่นนะครับขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเดียโก้แล้วก็ออสวันโดช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะเล่นเข้ากันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีลูกฮือฮาลูกกระชากลากเลื้อย
ครับ อืมอืม
ทำให้เดียโก้เนี่ยไปสร้างความกังวลใจให้กองหลังคู่ต่อสู้แล้วก็เดียโก้มีพื้นที่เล่นมากขึ้นเดียโก้เล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องดูนะครับว่าบางกอกกล๊าสถ้าโดนไปลูกหนึ่งแล้วสองลูกแล้วพวกเขาจะยังเอาอยู่หรือเปล่าบางทีก็ต้องถอนกำลังเพื่อที่จะไปมุ่งหน้าหนีตายในไทยลีกกันต่อนะครับ
ใช่ครับก็เกมเสาร์อาทิตย์นี้พวกเขาต้องไปเยือน Air Force หลายคนมองว่าโอ้โห Air Force สบายๆนะครับแต่ว่าถ้าใครได้เห็น
ครับ
Air Force เล่นกับสุพรรณแพ้ หนึ่งสาม ก็จริงแต่ว่าหือจับมากหรือว่า Air Force บุกไปชนะเทโลสองประตูต่อสามก็ทำให้เห็นว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยสำหรับทีมที่จะเจอกับ
ครับ
Air Force ทุกนัดต่อจากนี้นะครับ บุรีรัมย์ก็ยังมีสุภชัยใจเด็ด
ครับ
ที่รออยู่และช่วงหลังเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ใช่นะครับ
นะครับอืม
อ่ะนะฮะผมก็มองว่าบุรีรัมย์ก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับแล้วถ้าหากว่า
ครับ
ได้ประตูแรกเร็วนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสที่เกมจะเปิดแล้วก็น่าจะมีประตูที่สองที่สามตามมาด้วย
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะ นั่นเป็นวิเคราะห์วิจารณ์ของการแข่งขันฟุตบอล โตโยต้าลีกครับนะครับซึ่งจะเริ่มกันทุ่มหนึ่งนะครับเราก็
ครับ
เดี๋ยวเราไปตอบมีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไปตอบกันนิดนึงนะครับว่า
ครับ อ่าอ่า
เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ครับ
เนี่ย มีทักทายกันมานะครับคุณโอทีคุณการกะอ้นคุณกิติชัยนะครับคุณมีมี่เขาถามว่าเวียดนามเอาทุสเซียมาวางระบบพี่ปูเป้รู้สึกยังไงบ้างครับ ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นแนวคิดที่ถูกต้องนะครับคือ
ครับ
ไม่ได้ไปเปิดรับสมัครโค้ชนะครับซึ่งถ้าหากว่าเปิดรับสมัครโค้ชเนี่ยผมก็ย้ำหลายครั้งแล้วว่าอาชีพโค้ชโดยเฉพาะยิ่งโค้ชทีมชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่ารับสมัครเซลล์ของบริษัทต่างๆนะครับไม่ได้ไปขายประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิดรับสมัครแล้วก็ให้คนเดินเอาโปรไฟล์มาเสนอแล้วมาเป็นโค้ชทีมชาติได้หรอกนะครับถึงทำได้เราก็จะได้เห็นอย่างที่ผ่านมานั่นก็คือว่าเราจะได้โค้ชตกงานมาเป็นโค้ชนะครับเราจะได้
ครับ ครับ ครับ
โค้ชที่ ไม่ได้มีแนวทางเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยเขาก็คงรู้แล้วล่ะว่าเขาจะวางแนวทางการเล่นแบบไหนนะครับแล้วเขาต้องการโค้ชแบบไหนที่จะมาสานต่อในแนวทางแบบนั้น
ครับ
ซึ่งก็เลือก ฟิลิป ครุซิเย่ที่เคยทำผลงานได้อย่างดีใน
อืม
ญี่ปุ่นมาก่อน
ใช่ครับ ก็เลือกคนมีประสบการณ์
ใช่
นะครับคือบางทีเนี่ยในการเลือกโค้ชชุดต่างๆ
ครับ
การเลือกประธานเทคนิคเนี่ย ไปขอเขามาไปเปิดรับสมัครเนี่ย แน่นอนว่าไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอน แต่ถ้าคุณมีเงินมีวิสัยทัศน์
ใช่ใช่
มี connect ที่ดี แล้วเปิดหัวใจให้กว้าง
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณอาจจะได้สิ่งที่ ดีกว่าเปิดรับสมัครหรือว่าอาจจะได้สิ่งที่ดีที่สุดด้วยอืม
ครับ เรื่องเรื่องฝีเท้าเรื่องชัยชนะในสนามผมไม่รู้ว่าเวียดนามจะชนะไทยได้หรือเปล่าแต่ว่าเรื่องวิธีคิดเรื่องแนวทางเนี่ยผมว่าวันนี้ที่เขาเลือกทรุซิเย่เขาเหนือกว่าที่เราเปิดรับสมัครโค้ชนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะ คุณสราวุธดินก็บอกว่ารบกวนขอข่าวศรีสะเกษหน่อย
ศรีสะเกษช่วงหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับศรีสะเกษ เฮ้ยศรีสะเกษเข้ารอบรองฟุตบอล
ช้างเอฟเอครับ
ช้าง เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็
ถ้าได้ไปเล่น
เออ
แชมเปี้ยนลีกทำไงอ่ะ
แล้วเล่นทีสองด้วยนะ ปีหน้าไม่ได้ตอนแรกศรีสะเกษหนีตายแล้วเอาน้าช่วยไป
อืม
ก็ต้องยอมรับนะครับน้าช่วยพาทีมสุโขทัย
ครับ
ต้องบอกว่าไปแชมเปี้ยนลีกได้ไหมตอนนั้น แต่ว่าเข้ารอบรองอยู่
อ่าใช่แต่อ่าอ่าอ่าใช่อืมอืม
อ่านะครับโหเข้าสองสองครั้งติดเลยนะ
ใช่ใช่
อืมนะครับ
คุณรัตพงศ์ก็ทักทายมานะครับคุณพงศักดิ์บอกว่าโคราชบุรีรัมย์สู้ๆนี่มาสายอีสานเลยนะฮะ
ครับ
คุณอภินันท์ว่าผู้ที่ไทยสิบหกปีไหวไหมครับยูจะบอกถึงแชมป์เอเชีย เกิดญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ก็ฟุตบอลเด็กๆ จริงๆสู้กันได้
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
อย่างอย่างที่บอกสู้กันได้ เมื่อวานนี้เจอโค้ชคนหนึ่งอาจารย์สมัติอมาตยกุล
ครับ
อ่าเขาได้รับเชิญให้ไป สอนเปิดคลินิกกับเด็กๆที่จีนที่เมืองอะไรนะเหอหนานหรืออะไรนี่แหละเขาไปหลายๆมณฑลเขาบอกว่าโอ้โหคนจีนเนี่ยทึ่งเด็กไทยมาก
ที่เมืองจีนอืม ครับ อืม
แต่ทึ่งแค่สิบสอง สิบสี่นะ ว่าโอ้โหทำไมเด็กๆเก่งจังแต่พอโตมาเนี่ย
อื ม
จะบอกว่าขนมกรุบได้ไหม มันเกินไปแต่เขาบอกว่าทำไมโตมาเนี่ยมันพัฒนาได้ช้ากว่าตอนในช่วงเด็กๆที่
อืม ครับ
ช่วงเด็กๆนี้ ใช้คำว่าเก่งเก่งในแนวหน้าของเอเชียอืม
อืม ก็พรุ่งนี้ลองรอเชียร์กันนะครับผมก็มองว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่นะคุณเลก็ทักทายมาคุณวรพลก็ทักทายมา
ครับ อืม
คุณ นงบูมถามว่าถ่ายช่องไหนครับบุรีรัมย์
นี่เขาบอกว่า two for you นี่
นะทูนะฮะ
อืม ครับ
คุณบีขวัญว่าลีกครับรอบรองใครเจอใครบ้างครับก็เมื่อกี้วิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะครับก็มี
ใช่ครับ
บุรีรัมย์พบกับ บางกอกกลาสแล้วก็นครราชสีมาพบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับคุณวรพลก็ช่วยตอบให้ว่าถ่าย
ครับ
ทู โฟร์ ยู นะครับ
ครับ
คุณชัดชัยเขาถามว่า บี จี เนี่ยอานนท์ไม่ได้ลงนี่ครับใช่ครับอานนท์ไม่ได้ลง
ยืมตัวมานะครับ เดี๋ยวรอซื้อจ่าย
อ่า
ยี่สิบ ล้านเดี๋ยวได้ลงแน่นะครับ
<laughs> อ่าคุณเบียร์อนุรักษ์ก็บอกว่าวันนี้ บุรีรัมย์มาแน่นะฮะ
<laughs> ครับ
คุณ เค เอส พี เอฟ ซี บอกว่า บี ยู สิบหก ความหวังสูงสุดของสมาคมฟุตบอลนะฮะ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็หวังได้อยู่ชุดนี้แหละเพราะว่า
ครับ
หนึ่งสายไม่แข็งเกินไป
อืมอืม
นะฮะเจอญี่ปุ่นมีญี่ปุ่นหนักกว่าทีมเดียว
ครับ
อีกสองทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียซึ่งอยู่ในอาเซียนเหมือนกันถ้าเราจะไปฟุตบอลโลกก็ก็ต้องผ่านมาเลเซียให้ได้อย่าให้มาเลเซียเป็นทีมที่สามในอาเซียนแล้วกันที่ได้ไปฟุตบอลโลกในช่วงหลังหลังจากที่
ใช่ครับ ในช่วงสองสามปีติดนะนะอ่า
เวียดนามพม่าไปสิบเก้าปีแล้วถ้ามาเลเซียไปสิบเจ็ดปีชิงแชมป์โลกอีกแล้วไทยไม่ได้ไปอันนี้ก็น่ากังวลนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เอาละทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็วันนี้เรามาเร็วแล้วก็ใช้เวลาน้อยหน่อยนะครับเพื่อที่จะไปเชียร์ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับวันพุธเนี่ยพอมีแมตช์อย่างเงี้ยเราก็จะจะมาก่อนเพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับก็มาวิเคราะห์ให้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ